โอ้โหเชียร์ให้สุดใจ เพื่อจุดหมายปลายทางแห่งฝัน วันนี้เราจะรวมพลังเชียร์ให้ดังเชียร์สระบุรี กอดคอร่วมเชียร์ให้สุดใจ เพื่อจุดหมายปลายทางแห่งฝัน วันนี้เราจะรวมพลัง เชียร์ให้ดังเชียร์สระบุรี โอ้โห เรามาเชียร์ลาลีโอ้โห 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 เรามาเชียร์ลาลี
จังหวะนี้ใครคิดถึงยุทธพงศ์ใครคิดถึงยุทธพงศ์ขอเสียงหน่อยยุทธพงศ์ ยุทธพงศ์ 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 ยุทธพงศ์
มาดามปุ๋ย
โคตรใหญ่ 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 โคตรใหญ่
ใครทำอะไรพี่เกิดครับคนกีฬาสีด้วย
เกเต เกเต เกเต
มาดามปุ๋ย
ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นขอบคุณสามแต้มแรกในบ้านนะครับขอบคุณสามแต้มแรกขอเสียงปรบมือก่อนเดี๋ยว โอเค ลองได้ช่วยกันร้องนะครับไม่ต้องปรบมือขอพลังเสียงเน้นๆช้าๆชัดๆสระบุรี เรา เทลาเล เรา มาสร้างตำนาน วงการฟุตบอลไทย ยอมมอบ
ญญาณ ด้วยศักดิ์ศรี พวกเราพร้อมเพ เพื่อลาลีเรา มาเถิดพี่น้อง มารวมกันลง มาสร้างตำนานวงการฟุตบอลไทย ยอมมอบวิญญาณด้วยศักดิ์ศรี พวกเราพร้อมเพ เพื่อลาลีเรา เพื่อลาลี เรา เราจะไปไทย